เอาเลยครับ
เอ้าสวัสดีครับ
น้องนนท์ไม่มาด้วยครับ
ไม่ได้มาเลยครับ วิ่งดินอยู่ครับ อันนี้ขับรถไปไหนครับเนี่ย
ไปบ้านก่อน <laughs> เดี๋ยวจินไม่มาด้วยเลยครับ
เสี่ยตินน่าจะขุดดินอยู่ครับ <coughs> โอ้ สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับ เดี๋ยววันนี้รีวิวคันนี้หน่อยครับ รถแห่ไหทองคำ นะครับ มาไกลมาก นี่ไหทองคำครับ มาจากไหนพี่
จากขอนแก่นครับ
ขอนแก่น นี่ครับ พี่ป๊อกเหรอ
สวัสดีครับ
นี่
เยอะ
นี่ครับ เสี่ยป๊อกนะครับ ไอ้หนุ่มขอนแก่น
ครับผม
แท้เลย
แท้เลยครับ
ขอนแก่นแท้ ถ้าแท้ต้องท่องคำขวัญขอนแก่นได้นะ <laughs> ได้ไหม <laughs> อ๋อหยอกหยอกพี่อ๋อ พี่คันนี้สเปคยังไงพี่
คันนี้เครื่องเสียงจะเป็นของระบบชอช้างครับผม
ชอช้าง
ครับผม
โอ้ระบบเครื่องเสียงรถแห่นี่มีกี่ค่ายพี่ถามหน่อย
ก็มี ถ้าแถวโซนนู้นก็จะมีชอช้างมีเอกซาว
ชอช้างเอกซาว
ครับหลักๆเลยเจ้าใหญ่ๆ
แล้วก็ อะไรอีก
ก็นั้นก็มีแต่ทั่วไปทำเองอะไรประมาณนี้
อ๋อก็คือหลักๆใหญ่ๆก็คือชอช้างเอกซาว
แต่เจ้าใหญ่ๆก็จะ ชอช้างกับเอกซาว ครับ
โอ้ โห คันนี้เป็นอะไร6 ล้อ
ตัวนี้ดอกตัวนี้จะเป็น10 ล้อ
10 ล้อ
10 ล้อเพลาเดียว
10 ล้อเพลาเดียวแท้
ครับ
ห้างเลย
ครับผม
โอ้ทำไมไม่เอาแบบรถนอกอ่ะหรือว่ายังไง
ถ้ารถนอกมันก็ดีอย่างเสียอย่าง
ซ่อมเหรอ
ข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน
เอาข้อดีรถนอกหน่อยสิ
คือเรา ก็
ถูก
ถูก ใช่ครับ
ข้อเสีย
ข้อเสียก็คือช่วงล่าง
ช่วงล่างไม่จบ
ไม่จบ
อ๋อ
แล้วแต่คนชอบอ่ะ
อันนี้ แหนบเหรอ
ตัวนี้เป็นแหนบแล้วเป็นถุงลมสุดท้ายเป็นถุงลม
ข้างท้ายเป็นถุงลม
ใช่ครับ
อ๋อเครื่องอะไรพี่นี่
เครื่อง240
24 CO8E
ครับ
ทำอยู่ไหนครับคันนี้
ตัวนี้ต่อมาจากอู่ประภากรโคราชครับ
อูประภากรโคราช
ครับ
อ๋อ โหสวยมากเลย
แต่ดอกลำโพงคันนี้จะเป็นดอกลำโพง PR
ด
ดอก21 PR
อก21กี่ตัว
วอย6 นิ้วข้างหน้านี่20ข้างหลัง12
หน้า20ตัว
ครับ
หลัง
12 ตัว
12ตัว
ครับ
โอ้เสียงกลางอะ
อย่างกลางจะเป็น SA
SA
ทั้งชุด ครับ
แล้วพวก power อะ
power เป็นช้างหมดเลยครับเป็น CA 8000 แล้วก็3
ช้างหมดเลย
เฟส3 เฟสตัวหนึ่ง ขับกลาง
อืม อันนี้พี่เอานักดนตรีมาจากไหนนี่วันนี้
วันนี้ผมนักดนตรี สุรินทร์หนุ่มสุรินทร์แบนด์ครับ
สุรินทร์ หนุ่มสุรินทร์แบนด์
ครับ
อ๋อคือ
ทีมงาน
จ้างประจำหรือว่ายังไง
ก็ถ้ามีงานโซนนี้ก็จ้าง
อ๋อคือโซน
ครับ ครับ
สุรินทร์บุรีรัมย์
ครับคือใช้นักดนตรีกระตึมครับฝั่งนี้ครับ
อ๋อฝั่งนี้จะใช้นักดนตรีกันตรึมนะครับอ๋อแล้วฝั่งโน้นล่ะ
ครับ ก็ฝั่งขอนแก่นก็มีนักดนตรีประจำรถอยู่แล้วครับมีหมอลำครับ
หมอลำ ทางโน้นจะเป็นหมอลำ
ใช่ครับ
เรียกหมอลำกันตรึม
ครับ
เนาะแล้วมีพวกสากลไหม
หลายคนมีเหมือนกันครับ
มีเหรอ
ครับ ได้หมดครับทุกสไตล์
งานพวกสากลนี่จะไปแนวไหนทางไหนแบบ
ถ้าสากลก็จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นโซนออกไปฝั่งภาคใต้
งานแบบไหน ภาคใต้
ครับ
เปิดแต่เพลงสากลงี้นะ
ครับ
อ๋อ
<laughs>
ภาคใต้เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ เอาพี่ไปดูใกล้ๆหน่อยพี่
ครับ ได้
สีอะไรครับนี่
สีเขียวครับ
เขาเรียกเขียวอะไรครับ
เขียวเขียวใบตอง
เขียวใบตอง
ครับ แต่ฤดูกาลหน้าจะได้เปลี่ยนสี
อ๋อมีพี่มีกี่คันนี่
น่าจะเป็น ตอนนี้ผมมี3 คันครับ
อู้3 คันเลย
ครับ
โอ้โห คันละกี่ล้าน
คันละ คันนี้5 ล้านกว่าคันนั้นก็5 ล้านกว่ามีคันใหม่ตกไป6 ล้านกว่าครับ
โอ
คันให้ม่เป็นเวอร์เทคทั้งชุดเลย
เวอร์เทค
ครับผม
โอ้สุดยอดแล้วเวอร์เทค โอ้พี่เอาเงินมาจากไหนนี่
ก็ในห้างเขาให้มา
โอ้ เออ
ในห้างยืนท้ายรถในห้าง
อ๋ออันนี้คือ
ดอกลำโพงพีอาร์
อ๋อดอกลำโพง PR แล้วอันนี้ล่ะสยามไลท์ล่ะ
ไปโชว์
คือ
ช่อง
อ๋อช่อง YouTube
ผู้สนับสนุน
อ๋อผู้สนับสนุนอันนี้ล่ะชื่อ
ตอนนี้เป็น สโลแกนครับบุญบ้านเฮาต้องยิ่งใหญ่
สโลแกน อ๋อสโลแกน
ครับ
แล้วคนข้างหลังนี่ใครครับนี่
ของหลังในห้างครับในห้างครับผม
ฮะ คือรูปหล่อแท้
รูปหล่อครับในห้างใหญ่ครับผู้ใจดี
โอ้ เนี่ยนะ
ครับผม
ไหทองคำมิวสิก ไม่ใช่ อันนั้นนะ
เดี๋ยวรอทีมงานอยู่ครับ สักครู่ครับสักครู่อ๋อครับผม
ไม่ใช่ลำไยใช่ไหมพี่
เป็นในห้างของลำไยครับ
อ๋อนี่นะ
ใช่ครับ
อ๋อเหรอ
ครับคนนี้แหละ
อ๋อ
คนนี้หันมาทางรถแห่ด้วย
นายห้างคือนายห้างพี่พูดด้วยเข้าใจหน่อย
ในห้างก็คือเจ้าของบริษัทไหทองคำ
โอ
เรคคอ้ร์ด
ครับนายห้างเขาเรียกนายห้าง
เหมือนในห้างทวีชัย ของท็อปไลน์อย่างนี้ครับ
อ๋อครับ อ๋อ ข้างหลังเปิดได้ไหม
ข้างหลังตัวนี้ยังเปิดไม่ได้ครับน่าจะเป็นฤดูกาลหน้าครับ
อ๋อ
สายหมุน แต่เต็มครับชุดใหญ่ครับฤดูกาลหน้า
ฤดูกาลหน้าจัดเต็มเลย
ครับผม แต่ระบบเสียงก็จะใช้ช้างเหมือนเดิม
ช้างเหมือนเดิม
อันนี้ครับครับผม
พี่พาขึ้นไปดูข้างบนหน่อยพี่
ครับได้
นักดนตรีก็มาแล้วเนาะ โอ้
มาครับ
นี่เครื่อง power ใช่ไหมเนี่ย
นี่เป็นห้อง power ครับ
ไปพี่
ขับเบียดข้างหน้า4แท่น
นี่นะ
โลครับ
กี่ตัวนี่
ข้างหน้า4ข้างหลัง3
หน้าสี่หลังสาม
เบียด ก็ตัว3เฟสตัวนั้นขับกลาง หน้าครับตัวนั้นกลางหลัง
กลางหลัง
ครับผมแล้วก็ห้อง mix จะมีเสียงแหลมขับแหลมอยู่ในห้อง mix
ไปพี่
ครับผม
นำหน่อยขึ้นข้างบนเลย ว้า
พี่บิ๊กนะฮะ
พี่บิ๊กก็น่าจะมาพร้อมพี่เล็กเนี่ย
นี่นักดนตรีมาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
น้องสระนานี่
อ๋อผมมาจากเมืองครับอำเภอเมืองสุรินทร์ครับ
อำเภอเมืองสุรินทร์เลยพูดเขมรไม่ได้หรอสุรินทร์นะ
<laughs> พูดไม่ได้เลยครับ
โอ้คนสุรินทร์ทำไมพูดเขมรไม่ได้จ๊ะ โอ้ อย่างเงี้ยวงอะไรครับนี่
หนุ่มสุรินทร์แบนด์ครับผม
หนุ่มสุรินทร์แบนด์
ครับ
รับงานทุกวันเลยเหรอ
ครับผมครับทุกวันนี่แหละครับ
โอ้
พอมีครับ
วันนี้กี่ครับ
พอมี
วันนี้สองครับผม
อู้ รวยเลยเนาะ
โอ้
<laughs> โอ้นี่
ต้องห่วงครับคุณภาพครับ
กระบอก ตรงนี้ไหนกลองตั้งเอานี่กลอง
กองตัวนี้
นักร้องก็จะอยู่แถวนี้เหรอ
ลองอยู่ข้างหน้า
นู่นตรงนู้น นักร้องกี่คนเนี่ยพี่
<laughs> สองคนครับวันนี้
สอง
สามครับ ไม่แน่ใจครับว่าสองหรือสามนะครับวันนี้
อ๋อมีผู้หญิงไหม
มีครับ
สวยไหม
อ๋อเดี๋ยวต้องรอดูอีกนะครับผม
<laughs> อันนี้มืออะไรมือกลองไหนโชว์หน่อยสัก
อ๋อไม่กล้องครับ โอ้
บทเพลงไหน
ยังไม่ตั้งของเลยครับ
โอ้ยังเลยเหรออ๋อของต้องเอามาเองเหรอ
ครับใช่ครับก็มี
อ๋อ
มี
มีอะไรบ้างที่เราต้องเอามาเองนี่
บางส่วน
ก็
คันนี้มีขาสแนร์
มี สเนกระเดื่องนี่ครับ
อ๋อ snare
ใช่ครับ
กระเดื่องให้แฮด
กระเดื่อง
ใช่ครับ
hi-hat
ครับ
แชะแชะแชะเนี่ย snare ก็เตาะเตาะเตาะว่ะ
ครับผม
กลองก็ตุบตุบตุบ <laughs>
อาจารย์ใช้เยียร์อาจารย์มี mix ไหม
ไม่มีครับผม
ถ้ามี mix เอาสายที่เสียบอยู่เครื่องเยียร์
ผมว่าเรียนไปสายดนตรีก็โอเคนะเนาะ
ก็พอได้แต่ตอนนี้รถแห่เยอะครับรถแห่เยอะ
อ๋อรถแห่เยอะ
แถวอีสานแถวบ้านเนี่ยโตเยอะบานเลยช่วงเนี้ย
เยอะ
รถแห่กำลังเกิดขึ้นมาเยอะเลย
เยอะจริง
ครับ
ผมก็อยากเล่นนะแต่ไม่มีตังค์ <laughs> ตั้ง5 ล้านเนาะเบ็ดเสร็จ5 ล้านใช่ไหม
เป็นเจ็ด5 ล้านกว่า
มันถึงจะโอเค
เฉพาะหัวคัสซีนี่ก็เกือบ2 ล้านแล้ว
หัวกะซีรถใหม่ก็เท่าไหร่2 ล้านเหรอ
1.9 ล้าน
1.9 ล้านอ่ะ
ตอนนั้นนะแต่ตอนนี้ไม่รู้ราคาเท่าไหร่
เอ๊ะส่วนใหญ่เขาฮิตรุ่นไหนกัน
ก็ส่วนมากจะเป็นวิกเตอร์500
วิกเตอร์500เหรอ
ใช่ครับ
พวก36มีใช่ไหม
36มันเครื่องใหญ่เกิน
ใช่ไหม
ครับคือเรามันตัวน้ำหนักเรามันตายตัวอยู่แล้ว
อ๋อเอาแค่ 24 เอาแค่24
ครับ24
เออ24ก็ลากไหวเนาะ
ครับ
สบายสบายครับ
สบายสบาย
เครื่องใหญ่มัน หนักไป
ครับ
อย่างนี้กี่ตันพี่รวมรถนี่
อะไรนะครับ
เนี่ยรวมรถเนี่ยกี่ตัน
ทั้งหมดนี้อยู่5 ล้านกว่าเลยครับทั้งหมดเลย
ไม่น้ำหนักกี่ตัน
โอ้น้ำหนักรถเดี๋ยวนี้อยู่18 ตัน
18 ตัน
พอดี ครับ
โอ้ไม่เกินเนาะ
ครับไม่เกิน
เดี๋ยวเตรียมของก่อน เราดูนักดนตรีครับ ลงครับ นี่น่าจะทำบันไดเลื่อนเนาะ โอเคเราลงมาข้างล่างแล้ว ภายในได้ตกแต่งอะไรไหมพี่
ไม่มีครับ
ไม่มีเดิมๆเลยใช่ไหม
เดิมๆครับผม
อันนี้เป็น10น็อตเนาะ
น็อตครับ
สวยนะครับวิกเตอร์500อันนี้รับงานเท่าไหร่ครับ
วันนี้มาที่35,000ครับ
35,000
ครับ
มาไกลเนาะ
ครับ
35,000นักดนตรีก็หมื่นกว่า โอ้ เดือนหนึ่งสักกี่งานพี่นี่
ถ้าเดือนหนึ่งก็อยู่ถ้าอยู่ช่วงหน้างานจริงๆก็เกือบเต็มครับ
โอ้ทุกวัน
ครับ
ราคาต่ำสุดเท่าไหร่
ราคาเรทต่ำสุดอยู่แถวบ้านอยู่ที่25,000ครับ
25,000นี่คือต่ำสุดแล้ว
ใช่ครับ
โอ้
ก็รถผมรถใหญ่
ว้า เอาก็ติดต่อทางไหนนี่ถ้าจ้างเนี่ย
ติดต่อทาง Facebook ก็ได้ครับ
Facebook เลย
ครับ เฟซบุ๊ก
นี่เลยเหรอไหทองคำนี่นะ
ป๊อกซาวครับผมป๊อกซาวก็ได้
ฮะ ป๊อกซาว
ครับผม
มีเบอร์โทรไหมนี่
นี่ครับ
ไหนอ่ะเบอร์โทร
เบอร์โทรผม062
062
909
909
8949
8949 เสียป๊อก
ครับผม ครับผม
นะครับ โอเคครับ ก็ตามระยะทางนะ
ครับตามระยะทาง
ต่ำสุดก็คือ25,000
ครับ แถวบ้าน
โอ้รายได้ดีนะออกงานทุกวัน แต่ก็ลงทุนเยอะ
ครับลงทุนเยอะ ลงทุนเยอะแล้วต้องปรับปรุงตลอดด้วย
พี่ถามหน่อย ถ้าแบบ อันเนี้ยเงินสดไหมอ่ะ หรือว่าเงินผ่อน
เงินสดครับ
เงินสดเลย
ใช่ครับ
โอ้ ถ้าเงินผ่อนไหวไหมพี่
ถ้าเงินผ่อนถ้าผ่อนเฉพาะรถเดือนหนึ่งก็ตกอยู่ประมาณ3-4 หมื่น
อุ้ยออก 2-3 งานก็ได้คืนแล้วนี่
ก็อยู่ประมาณ5 งานได้พอ
5 งาน
ยังไม่หักค่าอยู่ค่ากินนะ
เออเนาะ ทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่าย
ใช่ครับ
เอา
ค่าน้ำมันค่าอะไร
ลองดูครับ ถ้ารถไม่เสียเครื่องเสียงไม่มีปัญหา ก็
อยู่ได้
สบายนะแล้วเครื่องเสียงถามหน่อยมีปัญหาไหม
ของผมไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาเลยเหรอใช้มากี่ปีแล้วเนี่ยคันนี้
ผมใช้มาอยู่2 ปีแล้วครับ
2 ปีแล้วเครื่องเสียงไม่มีปัญหาเลย
ครับ ไม่ครับส่วนมากก็มีแต่ซ่อมดอกเสียงกลาง
ซ่อมดอก โอ้
เรื่องแอมเรื่องอะไรไม่มีปัญหา
ขึ้นอยู่กับการเปิดไหมพี่หรือว่าใช่ไหม
ครับอยู่ที่การใช้งานของเรา
อยู่ที่การใช้งานของเราว่าเราอัดเยอะไหมใช่ไหม เออเอาโอเค คลิปนี้ bye bye สวัสดีครับ เอาพี่ทิ้งเบอร์โทรไว้หน่อยนะ
เบอร์โทรครับผม 062-909-8949 ครับผมป๊อกซาวครับผม
บ็อกสาวครับ การันตี
ครับ
การันตีความมัน
รับที่ความมันครับผม
<laughs>
ความมันความเร้าใจ
เออเร้าใจแน่นอนพี่น่าจะแถมโคโยตี้ด้วย
ครับผม
<laughs> อัดฉีดเขาหน่อยโคโยตี้เนี่ย
กลัว โคโยตี้ตกรถครับรถมันสูงครับ
<laughs> เออเนาะสูง
ถ้าเป็นเวทีจะมี
เออเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ